สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเล่นสไลม์กันนะคะ ดูนะคะ สไลม์เนื้อดีมาก หนึ่งนะคะ สไลม์สูตร ก็เป็นสูตรของพี่วิลลี่วิลลี่นะคะ สูตรดึมดืยแต่เราใช้ เป็นบอแรกนะคะ เราไม่ได้ใช้น้ำยาล้างตาทำ แล้วเราก็ใช้กาน้ำใส บีไนท์แพนทีน สีกลิ่น สูตรนี้นะคะ จะเหลวง่ายมาก เราต้องเติมบอแรกนะคะ แต่สำหรับน้ำยาล้างตามุกไม่รู้นะคะว่ามันจะ เป็นหรือเปล่า เราใช้กลิ่นครีมโซดาหอมมาก เราใช้สีเขียวนะ เราจะบอกวิธีแนะนำนะคะว่า แนะนำวิธีนะคะว่า ใช้กลิ่นกับสีอันไหนให้มันแบบว่าเป็นคู่กันนะคะ ถ้าสีเขียวให้ใช้กลิ่นเป็นครีมโซดา แล้วก็เป็นสละนะคะ ถ้าเป็นสตรอเบอรี่ให้ใช้กลิ่นมะลิ แล้วก็ไม่รู้สิ ถ้าใครมีกลิ่นครบทั้งหมดก็ น่าจะจับคู่กันได้ อาจจะเห็นไม่หมดนะ นี่เป็นการตั้งกล้องครั้งแรกของมุก นี่เรามาอยู่ในห้องครัวนะ หึ มุกได้กลิ่นแปลกๆอะ เหมือนมันไม่ใช่กลิ่นนะคะ อื้อหือ เหม็นมากเลย เหม็นนะ อื้อหือ สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย กลิ่นเหม็นมาก